เอาพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้อง สู่ๆคนเด้อ สู่คู่สู่คนนะพี่น้อง โอ้ย ลิ้นพันกัน มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ช่องบ้านนาพาแซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ห่างหายไปโดนนะพี่น้อง ช่วงนี้ เพิ่งได้มาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ได้ลงคลิปโดนเลยเด้พี่น้อง บ่แม่นสิมอเดือนแล้ววะ หรือ 2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาเนาะช่วงนี้ เฮ็ดงานหนักไปหน่อย ฝนตกรถติด ฮอดบ้านเดิก เอาพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำซั่วกุ้งสดพี่น้อง กุ้งสดใส่กับเส้นข้าวปุ้น ผักกับเฮาพี่น้องมื้อนี้ ผักพาย ผักพายภาษากลางเอิ้นว่าหยังข้อยก็บ่ฮู้จัก อันนี้ผัก
ผักพายนั่นแหละ ภาษาอีสานเอิ้นผักกันจอง
เออ เออ ว่ากัน เอ้ย พี่น้อง ขอประทานอภัย ผักก้านจอง ผักก้านจอง กะผักพายเนาะ ผักพายใหญ่ นี่ สะระแหน่คือเก่า อันนี้ผักชีฝรั่งเนาะ ผักหอมป้อมอะนะ ผักชีฝรั่งเพิ่นว่า นี่ผักสลัดพี่น้อง ไป จวดจัด บ่ทันได้ซิมเด้นี่ ตำแล้วมาโลด ซิมเบิ่งก่อน โปกๆเป๊กๆคือเก่าเด้อ ข้างบ้านเพิ่นทำการทำงานนะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันหยุด บ่ได้ไปไส แซ่บ เพราะว่าตำเอง เอาเด้อ วันนี้พี่น้อง เริ่มกระบวนการเด้อบัดนี้ คุย อุ้ย กุ้งตัวใหญ่ ข้อยสิเอาตัวน้อยก็คือจั่งว่าบ่คัก ตัวใหญ่บัดใหญ่คัก ขอสีเครื่องเนาะ นะ โอ้ย ใส่มัน สาวอุดรเราออกบ่เบิด คุยแล้วพี่น้อง บักเล่นมื้อนี้ที่ใส่ตำเป็นบักเล่นน้อยนะพี่น้อง บักเล่นลาวบ้านเฮา บักเขือเขือ หน่วยน้อย หยุดนี่ผู้ใดไปไสแน่เนาะพี่น้องเอ้ย เมือบ้านเมือซองบ่เนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ ซดน้ำ ขม ข้าน้อยก็ว่าสิพาสาวอุดรไปเปิดหูเปิดตาพี่น้อง สิพาไปเขาค้อ คันมีอันเวลาก็อาจสิเก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาปันพี่ปันน้องเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ตามแต่ คันมีเวลาคิดฮอดกันแน่นอนล่ะ บ่เคยไปจักเทื่อ สิครั้งแรกคือกันพี่น้อง อาจสิพาไปหากินแนวแซ่บๆอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง สีกตัวใหญ่หลาย อยากกินตัวน้อยคือบ่ซื้อกุ้งฝอยไปสิว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต้นหอมพี่น้อง
เอิ้นมาบ้านตัวนอน
สิพากินคืออันญี่ปุ่นคือเกาหลีก็เขาเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง เขาสิเฮ็ด สิบ่เหี่ยใส่โต๊ะบ่เนาะเนี่ย พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้กันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ หากก็มีเวลาว่างพี่น้องเอ้ย คิดฮอดอยู่ดอก หากบ่มีเวลาปานใดพวกนี้ พี่น้อง กินแบบเกาหลี คือญี่ปุ่นกับเกาหลีเนาะ เอาอีกจักบาทกันพี่น้อง นะ เอาเลย ผักใส่ปากปุ๊บ อ่ะ บ่อิ่มมาแบ่งกินนำได้เด้อ แต่ว่าอุดรกินแบบไวว่ะ หมดละ ข่อยคือเผ็ดแท้เนาะ อู้ ใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่แฮงใหญ่คักพุ้นนะ ซดน้ำพี่น้อง ซดน้ำ แซ่บคักพี่น้อง ผักกันจอง ผักกันจองแปลเป็นภาษากลางว่า ผักก้านทัพพี จองก็คือทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ จองภาษาอีสาน ผักก้านทัพพีเด้อพี่น้อง ไปตลาดบอกซื้อผักก้านทัพพีแน่เนาะพี่น้อง ได้ทัพพีมาทันทีเลยแหละ เอาสิวีใส่หัวเอา ตัวใหญ่ดิ สดอีกแล้วพี่น้อง นัวปลาแดกขนาดเด้อ นัวปลาแดกพี่น้อง โอ้ย ลมกะพัดดีดี ปานอยู่เถียงนา เอาบ่ เอาบ่ ว่าบ่แบ่งเด้อเนาะพี่น้อง สาวอุดรสวดจาน บ่เหลือพอดี พี่น้อง สาวอุดรเรียก จวดจานโมลูคือกัน โอ้ย เผ็ด เอาพี่น้อง เผ็ดว่าพี่น้อง ขี้มูกขี้ตาสิย้อยยำยางคือเก่า มันสิบ่เป็นตาเบิ่งเนาะ จั่งใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดขับขี่รถเนาะ ไปเที่ยวพุ้นเที่ยวพี้ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆขับค่อยๆขี่เนาะพี่น้อง ฮอดคือเก่าหั่นแหละ อ่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ช่องมานาพาแซ่บเนาะ พบพ้อกันอยู่เขาค้อพุ้นละ คันมีเวลาก็อาจสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า
ตัดส้มให้นะ